อุ้ยสีสวยมากเลยอ่ะ
สีหวานหวานอ่ะ
สวยมากเลย
เป็นคนน้องพิมพ์ใส่กากเพชรเยอะเกินไปนะคะ
สีหวานมาก สีหวาน
กลายเป็นสีชมพูเลย
มันไม่ค่อยแบบเท่าไหร่เนาะแต่มันสีชมพู
คือช่วยดูเฮโลหน่อยได้ไหมคะป๊าป๊าคือไม่รอดแล้ว
ใช้กาวหมดบ้านเลยค่ะ
กาวกินหมดกระปุกแล้วค่ะ
เดี๋ยวรอเดี๋ยวช้อนทางอีกค่ะ
นี่
อยู่นี่ แป๊บนึงนะ ต้องจิ้ม
เอ้ยเสียงดังด้วย
มาที่นี่นะคะ
คุณเสียงดังมากเลยค่ะ อ้าว ไหนจี้ไปสิคะ
มายืดแข่งกันค่ะ
หักแล้ว อากิมของหนูก้อนมีจำนวนน้อยกว่า
เจน่าเขาเล็กกว่าลูกเอาเท่าๆกันได้ไหม
ความเป็นธรรมค่ะ ขอความเป็นธรรมค่ะ
ฮัลโหลโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวลงพื้นลงพื้นลงพื้น
โอ้ โอ้
แม่ขอไม่มีส่วนร่วมได้ไหมคะ คือมันติดมือแม่ช่วยมาเอาออกมาจากมือแม่ด้วยค่ะ
ไม่ใช่กันสองคนนะเอามารวมกันนะ
เล่นกับเจน่าดีกว่าเอารวมกันแล้วช่วยกันยืดระหว่างเลอะผมเลอะ
มารวมกัน
พร้อมนะ
เสื้อ
เราทำไปที่กันนะ
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆค่อย
ค่อยๆลูก
เดี๋ยวค่ะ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 
ๆเฮ้ยจะหล่นกันแล้ว จะหล่นกันแล้ว
ระวังเลอะเสื้อลูก
พวกเราแล้วมายืดสลามกัน
เดี๋ยวน่ายืดเองคนเดียวแล้วเนี่ย
แขนสั้นค่ะ
งานกลายเป็นสองก้อนอย่างนี้อ่ะ
เอาวันนี้
เอามารวมกันรวมกันรวมกัน
มาลงงาน
อุ้ยเด็กจิ๋วคะ เราลืมอะไรไปบางอย่างป่ะคะ
เยลโล่เหรอคะ
เฮียโลค่ะ
สำเร็จได้ยังอ่ะ
ไม่มีช้อนแล้วช้อนหักไปแล้ว
ทำช้อนห่างทำกาวหมดบ้านไปแล้ว
ไหวชิ เจน่าหลังตัวสิงานที่3แล้ว
ใช่
เจ๋งไหมคะเด็กจิ๋วคะ
เรามารวมกันแล้วแข่งกันเราก็ช่วยกันยืดอ่ะปะ เดี๋ยวอยู่กันที่สุดตรงนี้เลยเอาไหม เอาปะ
ก็ได้ค่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวมันติดมือเจน่า อ่ะยืดเลย คนละด้าน ค่อยๆ
สูตรนี้มันยืดดีจริงๆเลยเนาะ
เอาไม่หล่นพื้นเลย
โอ้ยเลิศอ่ะ
มันสุดแล้ว
อ้าว แล้วพื้นเด็กเจ๋งไหมจ๊ะ
พื้นสกปรกหรือเปล่าคะ
เด็กเจ๋งไหมจ๊ะ
นี่เด็กลองยืดแบบว่าทำเป็นแผลยืดลงมาอย่างนี้ไหม
เฮ้ย
ของเฮโร่ว่าเฮโร่เสร็จแล้วนะ
เจนะ
โอ้ยของให้เราได้แล้วค่ะป๊าป๊า
ไหนคะเฮโร เออ
ในที่สุดนะเขานั่งเงียบๆเขาก็ได้นะ
วันนี้ก่อนนะ
ผ่านไป2 ปีเฮโรสำเร็จแล้ว
เฮโลจะใส่สีอะไรใส่กากเพชรไหม
ไม่ใส่แล้วพอแล้ว
ใส่ไหม
ไม่ใส่แล้วเอาสีขาวนั่นแหละไว้ เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสีดำเอง
White
Original
ของเจน่าได้ก้อนแค่นี้เองน้องพิม
เดี๋ยวก็เปลี่ยนเป็นสีดำเองไม่ต้องห่วง
น้อง เอาขึ้นไปก่อน
เดี๋ยวยังไงก็
เจน่าคะเคยเอาสูตรนี้เป่าพัดลมยังคะ
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะน่าจะเคยแหละไม่รู้อะลองดู มันเป่าได้ด้วย
เจน่าคะเรามาเป่าพัดลมเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะเอ๊ะแล้วเฮโรล่ะคะไม่ต้องเป่าเหรอคะ
เฮโรเสร็จแล้ว
ไหวไหมเนี่ยเฮโร
ได้ เออเลยดูยา
เดี๋ยวเอาไปข้างบนเอาไปข้างบนว้ายมันติด
โอ้ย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 
เอา
หมดทีนี้เด็กจิ๋วรวมพลังกันนะครับ
มาเฮโรบ้าง
พลังของ
เฮโรของเฮโรบ้างทำไม เฮโรเอาใหม่
เฮโรจะไหวไหมเนี่ยครับ ครับดูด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 ไหวไหมเนี่ยเฮโรมา
เอาฝากไปที่หนูมาเถอะ
เดี๋ยวขอยื่นข้างนึง อันเจน่าโปกก่อน
ฟองสองลูกซ้อนกันดีกว่าค่ะ มา
ทำได้ไหมคะ
ไม่ใช่
เจน่าดึงอย่างนี้นะคะ
มาซ้อนกับเฮโรมาซ้อนกับเฮโร
สี่คน
เดี๋ยวมันปนกันนะคะ
โอ้ยเดี๋ยวค่ะสลามติดผมลูกแล้วค่ะ ตายแล้วค่ะป้า
ตัดได้ค่ะตัดผมได้ค่ะ
ตัดผมแล้วค่ะเด็กจิ๋ว
ติดเลยอ่ะลูกทำไงอ่ะ
เย้โอ้ยเย้โอ้ยมา มา ช่วยกันยืดเป่านะ ที่ด้านบน
สลามเรนเจอร์ ลงล่าง มีคนเขาบอกว่าสลามเนี่ยมันเอาไว้ทำความสะอาดพวกคีย์บอร์ด
ก็เคยลองแล้วทำได้
เอาไปแจะที่คีย์บอร์ดที่มันมีฝุ่นน่ะคือคีย์บอร์ดอะบางทีมันมีช่องใช่ไหมแล้วมันเช็ดไม่ออกเราเอาสลามแปะ
เอ๊ะเคยลองแล้ว
ดูดขึ้นมาหมดเลย
เอ๊ะได้มาเต็มเลยเป็นก้อนเลย
เหรอ
จริงเอ๊ะเคยลองแล้ว ใช้ของเจน่าเนี่ยแหละ
ไม่สนนะคะกับสลามสูตรที่ง่ายที่สุดใน5โลกเลยค่ะ
ถ้าลงเลย
ไม่ลองเอาหรอหรือเปล่าอ่ะ